สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าถมแล้ว ติดถนนใหญ่ทางหลวง 346 อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ทำเลดีมากๆ ห่างจากมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนเพียง 5 นาที ที่ตั้ง ถนนทางหลวง 346 ตำบลทุ่งบัว อำเภอกำแพงแสน นครปฐม รายละเอียดที่ดินและศักยภาพของทำเล ที่ดินเปล่า เนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา หน้ากว้างประมาณ 38 เมตร ด้านซ้ายลึกประมาณ 149 เมตร ด้านขวาลึกประมาณ 128 เมตร ด้านหลังกว้างประมาณ 86 เมตร ติดถนนใหญ่ สามารถทำทางเชื่อมเลี้ยวเข้าที่ดินจากถนนใหญ่ได้ ที่ดินถมแล้วทั้งแปลง แปลงสวย ผังเมืองสีเขียว แต่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เหมาะมากสำหรับซื้อเก็บเพื่อลงทุน ทำกิจการ ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร โรงงานที่ไม่มีมลพิษ และลงทุนเชิงการเกษตร เพื่อรอมูลค่าที่ดินเติบโต พื้นที่บางส่วนปลูกต้นสักประมาณ 20-30 ต้น แปลงที่ดินห่างจากมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนเพียง 10 นาที สถานที่ใกล้เคียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน โลตัสกำแพงแสน วัดกำแพงแสน เข้ากรุงเทพเพียงไม่เกิน 1 ชั่วโมง เพียง 8 นาทีถึงจังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นถนนเส้นทางลัดหลักจากกาญจนบุรีไปกำแพงแสน อย่าพลาดโอกาสที่จะลงทุน ที่ดินติดถนนใหญ่ ทำเลอนาคต ซื้อเก็บไว้มีแต่กำไร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับที่ดินคุณภาพอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม นัดชมทรัพย์ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อคุณจี 092 618 9924 หรือแอดไลน์ ID ได้ที่ Line ID แชมป์528 หรือ @thpropertyinvestor มีแอดนำหน้า www.thaipropertyinvestor.net